กินจบแล้วเพลง ใจเย็นนะ
เต้นทั้งหลายโอ้ หน้ามืดละ
มกบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะไปเต้นที่บาร์โฮส ไปแจกติปน้องๆเงินเหลือค่ะมก
ใช่
แจกดิ้งเด็กๆสักหน่อยมกก็
ตามเมดไม่ใช่ตามไปหยุดหัวใช่ไหม
ชุดเดรสมีอยู่นะคุณพี่สาวใต้สาวอวบนะคะหลุดจองหลุดจองเดี๋ยวแค่ส่งรีวิวให้ดูได้นะแต่เป็นเดรสสาวอวบนะจ๊ะ มาจากพันห้าพี่คาปิยีนนะคะสี่ห้าส่วนยีนผู้หญิงนะจ๊ะพี่จ๋า พันห้ารีบซื้อเลยพี่เอ้ย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคุณพี่
สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม อุ้ยแถมของน้องมาอันหนึ่ง
อุ้ยแถมให้ อุ้ย เขี่ยค่ะกล้องตัวเองพี่ขอโทษนะกล้องสั่นนิดนึงนะจ๊ะ
โอ้สีนี้แพท
เห็นตั้งแต่นู้นน่ะหน้าปากซอยอ่ะ
สีเหลือง
ใส่ทีเห็นเห็นตั้งแต่หน้าปากซอยนะพี่ ไม่ต้องกลัวหลงกับใครเลย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทโคตรถูกถูกที่สุดละพี่เอ้ย ลงสดๆใหม่ๆสามสิบลูกนะคะ สี่ห้าส่วนยีนหญิงคุณพี่ลีจ้าใครอยากซื้อเยอะมีของเยอะสต็อกเยอะแยะเลย
ลี
อุ้ยดูดิทำไมน้องต้องมาทำอย่างนี้ที่หน้าเราด้วยอะ
ทอมมี่ ทอมมี่นะคะ
หนังกระติกดิดตูดดิ
อันนี้รูทปะ สวยว่ะ
รูดรูด ของน้องน้อยคือเป็นทอมมี่เลยเหรอ อุ้ยสวยจังเลย
ลูกเราใส่ได้ปะ
เออแพทถ้าแพทเอาลูกนี้ไปขายลูกแพทก็จะได้ใส่ตัวนั้นนะ
ตายแล้ว
สิบห้าบาทแพทขายไงก็กำไรขายไปเลยห้าเก้าสองตัวร้อย
แม่รีดให้
เอออุ้ยดูดิ ผ้าหนาหนาอยู่เลยนะพี่เป้าไม่บางนะคะ ไซส์ดีแม่บ้านชอบแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อหนังกระติกมาอย่างนี้เลย
ลีครับลีลีครับ
มันไม่สุดมันนี่เลย ไปเรื่อยเลยมันอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะซื้อหนังกระติกมายิงแกนะเดี๋ยวก่อน มาคุณพี่ใครสนใจนะคะอยากสั่งอยากซื้อทักได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะสั่งทาง inbox ได้เลย ใครซื้อของไปนี่รวยแน่นอนพี่คนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะแต่เราก็ต้องขายนะ
ขายดีมีกำไรอยู่แล้วของถูก
เออ ถูกขนาดนี้กำไรแน่นอนไซส์ไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะไซส์ฟังให้ดีนะคุณพี่ นี่ ไซส์แม่บ้านนะคะ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบเอานิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ ไซส์ดีคุณพี่ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์อวบ นี่เขาเขาขายลอตเตอรี่หรือขายปลาหมึกเนี่ย ใครรับรีวิวได้ทุกตัว อุ้ยติดเอวยังยืดมาหนึ่งตัว ยังจ้า
ไม่ฝันเลย เมื่อที่แล้วออกไปไม่ฝันใหม่เลย
<laughs>
ไหนจะฝันดีบ้าง
เออ
ลีลี
เมื่อคืนฝันดีน่าตก
ร้องอีกอะ ไปมึงไปร้องคาราโอเกะมาไปพาไป
โอ้ยร้องปุ๊บดับปั๊บเลย
ไปพาไปเนี่ยเดอะมอลล์
เปิดแล้วฮะ
เปิดแล้วมึงเปิดแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คนแย่งไมค์
ไปสองคน
มุกอาจจะไม่วางเลยก็ได้นะ
เออ เดี๋ยวมุกแย่งไมค์อ่ะไม่เอาอ่ะฉันกลัว
ยังไงใช่ไหม
มุกทำท่าไงวะ
ร้อง ร้องเพลงอะไรยังไง
ดูท่าแย่งไมค์มันดิ
นี่เก่ง
ดี เค เอ็น วาย โอ้ยลูกค้าแบรนด์แบรนด์ห้างอีกแล้วจ้า
ขำ ขำภาพมุกอะ
ไซส์ดีสี่ดีพี่จ๋า
ถ้าแพ้นี้มันแพ้
เอวใหญ่ไหมเอวสามสิบถึงสามสิบแปดบวกลบเอาจ้าเอวดีพี่เอวดี
เอลดีเหมือนคนขาย
ดูดูจากเอวน้องมุกนะคะน้องมุกโชว์ไปหนึ่ง step ซิ
ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้า
ติดใจอะไม่ดูของอีก
ติดตาเดี๋ยวลูกค้าภาพติดตา
ลูกค้าติดใจไม่ดูของเลยอยากดูเอวน้องมุก
พี่เจนยัง กินข้าวไม่ได้นะเนี่ย นอนไม่หลับนะ
มุกกี้เอลเด้ง
ใช่ป่ะพี่เจน
นิวนิวเอลเด้งนี่หลบเลยนะถ้าเจอน้องมุกเอลเด้งเนี่ย
อูเต้นอิงฟ้าพี่เจนหลับตาทุกวันนี้
เต้นยังไงให้เหมือนกายภาพบำบัดนะคะ
กลัว
มาดูได้ที่โกดังเรา
เจนกลัวละ ลีอีกแล้ว
ลีจ้าอุ้ยแบรนด์ก็มีน่ารักกรุบกริบ แพทหรือว่าลูกนี้จะเป็นของแพทวะ
อุ้ยจา
สวยเหมือนป้ายธงไหมเหมือนกันน่ะคุณพี่
จาขอบจาขอบ
ออกคล้ายกันเลยอ่ะ เธอคิดว่าไง ป้ายธงกับป้ายจับมือ
เหมือนกันเลยรีวาย
รีวายจ้า คือแทนกันได้เป็นพี่น้องกันได้อ่ะพี่
คานตามกันออกมา
เออคลานตามกันมาเลย
ไปห้อย
แต่ป้ายจับมือเนี่ยเขาจะมาก่อนเขาเป็นพี่ พอเออไม่มีของขายแล้วป้ายธงมาตาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะพี่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลย ใครที่แบบอยากเห็นของก่อนก็เอากระสอบรีวิวไปได้นะคะแต่ใครอยากลุ้นใหม่ก็เอากระสอบใหม่ไปได้ลูกค้าจ๋า
มีเยอะจ้ามีเยอะซื้อกันได้เลยจ้า
ลงใหม่ๆเลยนะคุณพี่รอบนี้สามสิบลูกเบาๆอุ้ยเพิ่งเด้ง หรอไม่ใช่แล้วมั้ง ใครชอบนะคะกระสอบรีวิวรับได้เลยโกดังผ้าสายสองไม่มีสาขาอื่นนะจ๊ะ
ดูดิ มีปักด้วยอันเนี้ยเห็นปะ
เอ้ย มีปากเล็กๆน้อยๆตื่นตาตื่นใจ
แก๊ป
แก๊ปจ้าเออวางไปเลยมองไม่เห็นแล้วก็นี่ ดูเธอให้ดูเป้าหน่อยสิว่าเป้าเราเนี่ย ไม่ใช
ไม่ใช่
่ ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะคะ เป้าดีได้กินเหมือนปลาเค็มใช่
น้องพี่เจนนี่พี่เจนนี่หลับตามอง
พี่รับสองลูกพรุ่งนี้โอนได้เลยกราบขอบคุณมากค่ะคุณพี่รีวิวหนึ่งใหม่หนึ่งเลยไหม แบรนด์เยอะอยู่นะเนี่ย
ตลอดเลยนะ มูลี่น้องนะ
มูลี
พี่เจนนี่เหลือกตาเลยอะ
จะข้าวต้มหน่อย
หิวแหละ
อ้าวอยู่ดีขอดูเป้าหน่อยเราจะรู้ไหมล่ะ
เออ
ขอดูเป้าหน่อยเอา
อุ้ยดูดิพี่ผ้าดีเนี่ย ทอมมี่นะแพท เอาใหม่สองค่ะได้เลยจ้าโชว์มาเอาออกมาเลยทอมมี่จ้า
เออ
เอออุ้ย
เอาเลยพี่
ดูป้ายห้อยอีกแล้วป้ายห้อยใหม่สองได้เลยทักแชทเลยมาลงใหม่ๆสามสิบลูก
ส่งกันมาเลย
อยากขายจะอยากขาย
อุ้ยตัวนี้ปักอีกแล้ว
ถ้าอยากจะเป็นฟูจิอย่าไปสนใจซูชิห้าบาท
อุ้ย
อุ้ย
คุยกับใคร ลูกค้าคอมเมนต์เหรอ
ไม่ใช่ฉันไง
อ๋อ อ๋อ
อยู่ดีๆก็ภาพลอยมา
หิวแล้วแม่ สุกอันนี้ก็
ที่ที่คนเม้นไงที่คนเม้นเอาที่
ตอนลูก นึกว่านึกว่าลูกค้าคอมเมนต์มา
ที่เธอแคปส่งมาไง
เออไม่ใช่ว่าลูกค้าแบบว่าพิมพ์มา
อ๋อ
เห็นมองไปที่จอแล้วก็พูดไง
เอาคิดลอยภาพลอยภาพหลอน <laughs> ภาพหลอนขึ้นมา
เฮ้ยวันนี้มันเกิดเพื่อนมิงเธอนี่หว่าฉลอง
เออ
มันเกิดที่ไหนเนี่ย
ไปเดอะมอลล์เพื่อนก็ไหนไปซื้อเค้ก เอส แอนด์ พี ให้มันหน่อยดิ
โอ้โห
อยู่บ้าน แหละ
ถ้าเขาไม่พาคุณลูกเขาไป
ไม่ไปเขาอยู่บ้านกันวันนี้ ซื้อเค้กไปให้ เล่นกับไอ้อ้วนด้วย
ฉันเห็นมันแจ้งเตือนขึ้นมา
ยังไม่มีเวลาว่างไป birthday เพื่อนเลย แก่แล้วไม่ต้อง birthday ละ
เนาะ
เออ
ต้องไม่ต้องเลยเนาะเค้กเคิร์กเราแก่ขนาดนี้แล้วเนาะ
แต่แต่ฉันว่าเค้กอร่อยนะซื้อมากินเล่นๆกันไหมล่ะ
อ๋อ เค้กที่ ปีที่แล้วนะ
เออ ใช่ที่เพิ่งยี่สิบไปอ่ะ ปีที่แล้วเพิ่งอายุยี่สิบเอง
ตอนแรกว่าจะเอาแบบใหญ่ๆเลยนะเว้ยกลัวกินไม่หมด
ทำไมอ่ะฉันก็ชอบของใหญ่ๆนะ
แบบเนี่ยพี่เจเห็นปะแบบมีสองสองแบบอันใหญ่ๆอ่ะที่มองแบบมันใหญ่ไปปะวะ
เออ
ถอดเสื้อเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
มามา
โอ้ย
ปีนี้สามสิบเอ็ด
บอกใคร
<laughs> บอกลูกค้า สวยสดและรวยมาก นี่ร้อยล้าน ขายตัวเองขายตัวเองขายตัวเองจ้า เป็นหนี้อยู่ร้อยล้านใครอยากจะมาช่วยใช้หนี้ก็สมัครมาได้นะคะ ทัก inbox กรอกใบสมัครมาได้เลย ไม่ต้องเขิน
หาคนช่วยใช้หนี้ค่ะ
หาคนช่วยเอ่อแชร์เฮ้ยเขาต้องเรียกว่าอะไร แชร์ประสบการณ์ชีวิตเอออะไรสักอย่างนะพี่ สนใจแคปหน้าจอเลยนะคะใครอยากได้รีวิวได้ทุกตัวนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต้นทุนประมาณสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า